คงไม่ต้องการคําตอบอีกแล้วละค่ะนั่นก็เป็นเพราะว่าโลกแห่งการสื่อสารไร้พรมแดนทําให้เราสามารถทราบความเคลื่อนไหวของข่าวต่างๆได้ที่นู่นที่นี่ตลอดเวลาเลยละค่ะการสื่อสารในปัจจุบันมีความสําคัญกับการดําเนินชีวิตของคนเรามากขึ้นค่ะไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารระหว่างกันหรือในกลุ่มใหญ่อ่านหนังสือพิมพ์นิตยสารต่างๆหรือแม้กระทั่งการดูหนังฟังเพลงก็ถือเป็นการสื่อสารชนิดหนึ่ง ุณเคยสังเกตไหมล่ะคะว่าทําไมหนังสือพิมพ์มาถึงที่หนึ่งเร็วกว่าอีกที่หนึ่งหรือที่เชียงใหม่ทาไมภาพยนตร์ที่เราอยากดูเข้าเร็วกว่าที่น่านนั่นก็เป็นสาเหตุของการจัดสรรทรัพยากรการสื่อสารไงล่ะคะเอแล้วการที่ได้รับข่าวสารมากข่าวสารน้อยมันจะมีผลต่อการพัฒนาท้องถิ่นนั้นๆไหมคะเอาเป็นว่าเราไปหาผู้รู้กันดีกว่าค่ะและที่นี่นะคะก็จะเป็นที่ที่ให้คําตอบในเรื่องของการ กับคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลายัยกับดรมนฤดีธาดานนวยชัยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะคาถามแรกเลยนะคะสําหรับจังหวัดในแต่ละจังหวัด7 6ดชกจังหวัดของประเทศไทยเรานี่นะคะก็จะแต่ละจังหวัดนั้นก็จะไม่มีการสื่อสารที่เท่ากันอย่างเช่นจังหวัดเชียงใหม่ก็มีสถานีวิทยุที่มากกว่าจังหวัดใกล้เคียงอย่างนี้จะมีผลต่อการพัฒนาของจังหวัดใกล้เคียงไหมคะก็เป็นผลแน่นอนนะคะมันก็เลยทําให้เราเนี่ย ได้ทําการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของทรัพยากรการสื่อสารและดัชนีชี้ภาวะการสื่อสารเรื่องนี้ขึ้นมานะคะ อาจารย์ได้เริ่มต้นในการทําวิจัยในเรื่องนี้มานานหรือ,อยังคะงานวิจัยชิ้นนี้จริงๆแล้วเริ่มมาตั้งแต่ปีประมาณสัก2544ได้อ่ะค่ะในช่วงนั้นเนี่ยเรื่องของการจัดสรรทรัพยากรด้านการสื่อสารเนี่ยกำลังเป็นเรื่องที่ได้รับความสนใจจากทั่วไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งหน่วยงานราชการเนี่ยก็เริ่มให้ความสําคัญนะคะนโยบายของรัฐบาลเนี่ยก็พูดถึงเรื่องของการจัดสรรทรัพยากรทางด้านการสื่อสารเี่ยมากแล้ววัตถุประสงค์หลักในการศึกษาเรื่องนี้นั้นเป็นอย่างไรบ้างคะอาจารย์คะ วัตถุประสงค์หลักเลยนะคะก็คือว่าเราจะทําการศึกษาเกี่ยวกับความสามารถทางการสื่อสารของจังหวัดต่างๆในประเทศไทยนะคะโดยทําการรวบรวมดัชนีชี้ภาวะการสื่อสารดัชนีค่ะชี้วัดภาวะการสื่อสารค่ะไม่ทราบว่าใช้พูดถูกหรือเปล่าคะถูกค่ะดัชนีชี้ภาวะการสื่อสารดัชนีชี้ภาวะการสื่อสารค่ะคุณผู้ชมคะฟังดูแล้วฟังดูยากค่ะมันคืออะไรกันแน่คะ จริงๆดัชนีชี้ภาวะการสื่อสารก็เหมือนกับตัวบ่งชี้ล่ะค่ะเป็นตัวบ่งชี้ที่สามารถสะท้อนถึงความสามารถทางการสื่อสารของจังหวัดต่างๆเช่นจํานวนประชากรจริงๆก็สามารถที่จะสะท้อนถึงความสามารถทางการสื่อสารได้เพราะว่าถ้าเราสมมติฐานของเราเนี่ยคือว่าถ้าประชากรเยอะก็แสดงว่าคนน่าจะสื่อสารกันมากมใช่ไหมคะเพราะคงไม่มีใครอยู่คนเดียวในโลกหรือแม้กระทั่งอย่างจํานวนสถานีวิทยุ นะคะทั้ง FM และ AM ในแต่ละจังหวัดนะคะจำนวนสถานีโทรทัศน์ซึ่งจริงๆแล้วคงไม่ใช่จำนวนสถานีโทรทัศน์ที่ทำการผลิตหรอกแต่ว่าน่าจะเป็นจำนวนสถานีโทรทัศน์ที่อาจจะรับข้อมูลจากฝั่งกรุงเทพมาอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ไปกระจายแต่ในขณะเดียวกันก็อาจจะมีบางส่วนที่มีการผลิตรายการเป็นของตัวเองอย่างเช่นขา่าวภูมิภาคอย่างเงี้ยค่ะก็เราก็นับด้วยนะคะจำนวนโรงภาพยนตร์ นะคะในแต่ละจังหวัดนะคะก็สามารถสะท้อนถึงความเจริญของแต่ละจังหวัดได้นะคะจำนวนหน่วยงานวิจัยนะคะสถาบันวิจัยที่มีปรากฏอยู่ในแต่ละพื้นที่นะคะซึ่งเราไม่ได้กําหนดนะคะว่าจะต้องเป็นสถานีวิจัยด้านใดด้านใดก็ได้ไม่ว่าจะเป็นการเกษตรก็ดีะนะคะหรือว่าจะเป็นลักษณะของนิเทศศาสตร์อย่างเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นสถาบันวิจัยที่สามารถผลิตความรู้ได้ทั้งสิ้นเราก็จะรวมมาเป็นดัชนีชี้ภาวะการสื่อสารทั้งสิ้นค่ะ นันก็แสดงว่าจังหวัดที่เป็นจังหวัดใหญ่ๆอย่างเช่นขอนแก่น<ะ>ชนบุรี<ะ>ก็จะมีความแตกต่างจากจังหวัดที่มีคนอยู่น้อยๆกว่าใช่ถูกต้องค่ะเพราะว่าจังหวัดในประเทศไทยเนี่ยนะคะจะแตกต่างจากจังหวัดหรือว่าเมืองในต่างประเทศตรงที่ว่าเมืองในต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีเอกลักษณ์ชัดเจนค่ะว่าเป็นเมืองขนส่งเมืองท่าแต่ของเราเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเป็นจังหวัดไหนมีอะไรก็จะรวมกันอยู่ที่ตรงนั้น ใช่ไหมคะอย่างถ้าขอนแก่นเนี่ยเป็นศูนย์กลางของพายศาเนี่ยก็จะมีทั้งทุกอย่างครบหมดโรงพ,รพยาบาลก็จะไปกระจุกตัวอยู่ที่นั่น<ม>นะคะสถานีโทรทัศน์สถานีวิทยุก็จะเยอะอย่างเงี้ยเป็นต้นค่ะจากการพูดคุยกับอาจารย์ทําให้ไยเข้าใจแล้วค่ะว่าดัชนีชี้ภาวะการสื่อสารคืออะไรดัชนีภาวะการสื่อสารแบ่งออกเป็น4ี่กลุ่มค่ะนั่นก็คือกลุ่มที่1ภาคการสื่อสารปฐมภูมิหมายถึงกิจกรรมด้านการสื่อสาร ซึ่งผู้สื่อสารมีปฏิสัมพันธ์กันโดยตรงทั้งแบบที่เป็นการเห็นหน้าค่าตากันหรือผ่านอุปกรณ์การสื่อสารต่างๆซึ่งในทางการสื่อสารเรียกว่าการสื่อสารระหว่างบุคคลและการสื่อสารภายในกลุ่มตัวบ่งชี้ในที่นี้ก็คือจำนวนประชากรจำนวนครั้งการพูดโทรศัพท์ปริมาณการฝากส่งใษณีน์จํานวนโรงพยาบาลจํานวนโรงเรียนจํานวนมหาวิทยาลัยจํานวนหน่วยรัฐบาลจํานวนบริษัทห้างร้าน ยอดจำหน่ายหนังสือพิมพ์ยอดจำหน,น่ายวิียสารกลุ่มที่2ก็คือภาคการสื่อสารทุติยภูมิหมายถึงกิจกรรมการผลิตข้อมูลข่าวสารได้แก่รูปแบบการสื่อสารที่สามารถผลิตข้อมูลข่าวสารเองได้รวมทั้งสามารถเผยแพร่ข้อมูลที่ผลิตไปยังประชาชนได้อีกด้วยตัวบ่งชี้ก็คือจำนวนสถานีวิทยุ FM และ AM จำนวนสถานีโทรทัศน์จำนวนโรงพิม จำนวนนักศึกษาที่จบการศึกษาด้านนิเทศศาสตร์และเทคโนโลยีการสื่อสารกลุ่มที่3นะคะก็คือภาคการสื่อสารตัยภูมิค่ะหมายถึงกิจกรรมการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารให้บริการด้านการสื่อสารและการคลดกรีด้านการสื่อสารค่ะกิจกรรมในภาคนี้จะไม่ทําการผลิตข้อมูลข่าวสารเองแต่จะเป็นตัวกลางในการส่งข้อมูลไปยังผู้รับ ตัวบ่งชี้ก็คือจํานวนสถานีโทรทัศน์เครือข่ายจํานวนหอกระจายข่าวจํานวนสถานีโทรศัพท์เคลื่อนที่จํานวนสถานีโทรคมนาคมจํานวนโรงภาพยนตร์ปริมาณภาษีป้ายจํานวนสมาชิกบอกรับเคเบิลทีวีจำนวนตัวแทนจำหน่ายหนังสือพิมพ์จำนวนผู้อ่านหนังสือพิมพ์และจำนวนผู้ใช้ให้บริการอินเทอร์เน็ตค่ะและกลุ่มสุดท้ายนะคะกลุ่มที่4ี่ ถ้าการสื่อสารจาตุรภาคหรือที่เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า t e r n a r y communication sector หมายถึงกิจกรรมการผลิตความรู้ซึ่งถือเป็นการพัฒนาขั้นสูงสุดของการสื่อสารตัวบ่งชี้ก็คือจำนวนหน่วยงานวิจัยจำนวนโครงการวิจัยงบประมาณการวิจัยนั่นเองค่ะโอ้โหอาจารย์ศึกษาได้ครอบคลุมทุกประเด็นเลยนะคะเนี่ยเพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ย การจะพัฒนาอะไรเนี่ยมันต้องพัฒนาอย่างรอบด้านนะคะคือถ้าเรารู้อะไรอยู่ด้านเดียวเนี่ยการพัฒนาที่มันหันเหไปทางด้านเดียวเนี่ยมันอาจจะทําให้เกิดปัญหาได้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องทําการพัฒนาอย่างสมดุลในทุกๆด้าน,นะคะ่ะเดี๋ยวนี้คนเรานะคะก็รู้แล้วก็เข้าใจในเรื่องของกฎหมายมากขึ้นก็เพราะว่าดูข่าวบ่อยๆนั่นเองค่ะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้คาดหวังจะให้เป็นลักษณะของการกระจุกตัวนะคะไม่ใช่ว่าทุกอย่างก็ไปรวมศูนย์อยู่ที่เดียวอันอันไหนที่แบบมีแล้วเนี่ยบางคนก็อาจจะมองว่ามีแล้ว ก็ไม่ต้องไปทําอะไรแล้วหรือเปล่าอ,อืจริงๆแล้วถ้ามีแล้วแต่ว่าประชาชนในในเมืองนั้นๆเนี่ยเขามีความพร้อมอยู่อย่างเชียงใหม่สงขลาอย่างเงี้ยถ้าเราไปดูเนี่ยตัวอย่างของจังหวัดเหล่านี้เนี่ยจะเห็นเลยว่าดัชนีชี้ภาวะทุกด้านเนี่ยเขาจะสูงหมดอะคะ่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยบางทีสิ่งที่มีอยู่ที่เราคิดว่ามันมากแล้วมันอาจจะยังไม่พอก็ได้สําหรับสําหรับความต้องการของของคนในพื้นที่จริง,รงๆก็อาจจะต้องไปเพิ่มเติมอะไรบางอย่างให้กับเขาค่ะเห็นอาจารย์คุยกับทรายบอกว่า ถ้าเป็นจังหวัดใหญ่ๆเขาะจะมีสถานีวิทยุเยอะแล้วมีโรงภาพยนตร์เยอะแล้วนะคะเรียกว่าครบทั้ง4ด้าน ทําให้ด้านที่เป็นปฐมภูมิชลดน้อยลงอันนี้เป็นมันเพราะอะไรคะค่ะก็ก็ง่ายๆนะคะคือคนที่อยู่ในเมืองใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่จะมีความสะดวกสบายค่อนข้างเยอะค่ะก็คือทุกอย่างมีครบคันหมดเลยสถาน,นีวิทยุก็เยอะโอ้โหจะเปลี่ยนช่องได้กี่คืนเลือกได้หมดนะคะ,ะมีทั้งเคเบิลทั้งฟรีทีวีเยอะแยะไปหมด<ช>จานดําจานเหลืองจานแดง เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็เลยทําให้เขาเริ่มแบบมีเมื่อม,ม,ม,มีสื่อเยอะทําให้การสื่อสารระหว่างบุคคลที่แบบจะมีการพูดจากันเริ่มน้อยลงค่ะโดยการถึงแม้ว่าจะเป็นการสื่อสารระหว่างบุคคลในปัจจุบันนี้เราก็จะเห็นว่าจะเป็นการสื่อสารโดยผ่านอุปกรณ์อะไรบางอย่างเพราะว่าคนในเมืองเนี่ยเขาจะรับเร็วไงคะเทคโนโลยีต่างๆที่เข้ามาเนี่ยคนเมืองเนี่ยจะได้รับก่อนเพราะฉะนั้นเราจะดูเลยได้จากพวกแตชนีชีพวะต่างๆเนี่ยพอเป็นจังหวัดในเมืองปุ๊บเนี่ย แัชนีชีพภาวะทางด้านของความเป็นเมืองก็ดีหรือว่าเ,ออเรื่องของเศร,ฐรษฐกิจรายได้อะไรเงี้ยก็จะสูงกว่าที่อื่นก็เหมือน <หา S 2> อย่างเดี๋ยวนี้เวลาอาจารย์สอนอยู่เห็นเด็กๆนั่งกดกันไหมคะใช่ไม่คุยกันใช่บางทีอยู่ในโต๊ะเดียวกัน <หา S 2> 10สิบคน <หา S 2> นั่งกดกันไม่พูดกันใช่บีบกันอย่างเดียวเลย ถูกต้องคือจริงๆมันก็เป็นปฐมภูมิอยู่นะคะอย่าง B b นี่เราก็ถือว่าเป็นการสื่อสารระหว่างบุคคลเหมือนกับเช่นการสื่อสารทางไปรษณีย์หรือว่าการสื่อสารทางโทรศัพท์ก็ยังมีอยู่เพียงแต่ว่ามันเปลี่ยนรูปแบบอะคะ่ะมันก็จะกลายเป็นการสื่อสารแบบที่มีอุปกรณ์อื่นๆมาขั้นกลางมันก็ทําให้ไม่เห็นปฏิสัมพันธ์อย่างแท้จริงเพราะว่าเราเห็นแต่ตัวหนังสือไงคะเราจะไม่เห็นหน้ากันเลยว่าเออหน้าตาเพื่อนเราเวลาเราเขาคุยกับเราเนี่ย มี<ง>ปฏิสัมพ,พันธ์ตอบรับกับ<ส>เราอย่างไรอันนั้นก็คือสิ่งที่มันจะขาดหายไปโดยสรุปแล้วการวิจัยครั้งนี้ได้อะไรบ้างคะคะจริงๆแล้วก็อย่างที่บอกว่าออบางจังหวัดเนี่ยที่ไม่มีสถานีวิทยุเราก็ไม่จําเป็นที่จะต้องไปจัดสรรสถานีวิทยุให้เขาก็ได้นะคะถ้าหากว่า จังหวัดใกล้เคียงเนี่ยสามารถที่จะส่งสัญญาณเชื่อมกันได้ชไดใช่ค่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็คือเหมือนกับเราพยายามที่จะเสนอแนะการพัฒนาเนี่ยให้มันมีประโยชน์มากที่สุดแล้วให้ได้ผลลัพธ์มากที่สุดโดยใช้การลงทุนที่ที่ไม่มากจนเกินไปอะไรที่ไม่จําเป็นเนี่ยเราก็อาจจะไม่จําเป็นต้องลงทุนอะไรที่จําเป็นเนี่ยเราก็เน้นให้รัฐบาลเนี่ยสนใจนิดนึงแล้วก็จัดสรรงบประมาณให้ไปเผยแพร่สื่อได้มากขึ้นอย่างนั้นนะคะสรุปแล้วประโยชน์ ประโยชน์ที่ได้รับอย่างมากเลยจากการวิจัยนีค้ค,คืออะไรคะประโยชน์ของงานวิจัยชิ้นนี้นะคะก็คือว่าเราได้จัดทําข้อเสนอแนะนะคะสาหรับการพัฒนาการสื่อสารในแต่ละจังหวัดเลยนะคะถ้าไปอ่านในในวิทยานิพนธ์เนี่ยจะเห็นเลยว่าเราจะทำลายจังหวัดจะทำข้อเสนอแนะจังหวัดเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยรัฐบาลก็หรือผู้ที่เกี่ยวข้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหลายสามารถนําเอาผลาจากการวิจัยครั้งนี้นะคะซึ่งเราจัดทําเป็นข้อเสนอแนะนี้เอาไปใช้เป็นแนวทาง ในการพัฒนาการสื่อสารหรือจัดสรรทรัพยากรการสื่อสารให้เหมาะสมกับแต่ละจังหวัดต่อไปอได้ค่ะงั้นขอให้อาจารย์นะคะฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านสักนิดนึงค่ะในเรื่องของการจัดสรรทรัพยากรการสื่อสารค่ะค่ะก็จริงๆแล้วในส่วนของการจัดสรรทรัพยากรนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านใดก็ตามถ้าเราไม่ได้พูดถึงการสื่อสารอย่างเดียวจะให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลมากที่สุดเนี่ยนะคะก็ต้องดูพื้นฐานจาก สภาพในปัจจุบันของแต่ละจังหวัดด้วยนะคะว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยเขามีความพร้อมหรือไม่พร้อมอย่างไรในการที่จะพัฒนาศักยภาพของเขานะคะเพราะฉะนั้นถ้าจะจัดสรรทรัพยากรให้เหมาะสมนะคะเราก็หันมาดูวิทยานิพนธ์ฉบับนี้นิดนึงนะคะว่าวิทยานิพนธ์ฉบับนี้เนี่ยได้ทําข้อเสนอในอะไรไว้บ้างนะคะแล้วก็อยากจะให้เอาใช้เป็นแนวทางคือไม่ต้องทําทั้งหมดนะคะแต่ว่าเอาไปเป็นแนวทางในการ คิดหรือว่าเป็นแนวทางในการวางแผนเนี่ยทางคณะเราก็มีความยินดีมากแล้วอะค่ะคุณผู้ชมคะก็นับว่าเป็นงานวิจัยที่ดีมากๆเลยนะคะที่ทําให้เรารู้ถึงการจัดสรรทรัพยากรการสื่อสารให้ได้อย่างเหมาะสมกับแต่และจังหวัด ว่ามีประโยชน์อย่างไรบ้างนะคะเพื่อที่จะทําให้การสื่อสารนั้นสมดุลกันในแต่ละจังหวัดอีกด้วยเรียกได้ว่าทําให้เกิดประสิทธิภาพอย่างแท้จริงแล้วกเกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนด้วยและจากการพัฒนาการสื่อสารนี้นะคะก็ทําให้เกิดการพัฒนาทางด้านอื่นๆตามไปด้วยจึงทําให้เกิดการแลกเปลี่ยนทางการสื่อสารมากขึ้นในแต่ละจังหวัดแล้วก็ผลิตองความรู้ใหม่ๆเกิดขึ้นอีกด้วยล่ะคะ่ะทำให้การพัฒนาการสื่อสารมีประสิทธิภาพมากขึ้น เอาละค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านดรมนรุดีทาดางเลยชัยอย่างมากเลยนะคะ,คะที่ให้ความรู้กับพวกเราในวันนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะขอบคุณค่ะยินดีค่ะแล้ววันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ